สวัสดีครับ Boat Used Car ครับ วันนี้นำมาเสนอรถประมูลประจำวันจันทร์ที่ 21 เมษายนนะครับ วันนี้รถเข้าประมูลมา 150 กว่าประมาณนะฮะ เราเริ่มประมูลเที่ยงนะครับ ทั้ง นัดแรกเลยหลังวันสงกรานต์นะครับ หลายคนหยุดไปเที่ยวมาแล้วนะครับเดี๋ยวเดินมาดูรถที่นี่นะครับผม มาซื้อได้นะครับเห็นด้านขวามือครับเริ่มแต่คันที่123เป็นต้นไปถึงคันสุดท้ายกระบะล้วนๆเลยนะกระบะ นี่โซนกระบะครับชัด Edition Smart Cab มีทั้งตอนเดียวตู้ทึบ นะครับ เป็นตัว J หรือตัว E อะไรก็ว่าไปนะฮะรุ่นนี้ กระบะตรงนี้ต่อจาก Prerunner 4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะ แล้วก็เป็นฟอร์ดนะอยู่ ก่อนลำดับตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อจาก โซนใต้หลังคาโซน4นะครับ ต่อจากฮุนไดนะครับขอโทษด้วยครับผม ตรงนี้นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับวันอาทิตย์ครับติดต่อเฮียช้างครับบอกเฮียเขาว่ามาจากช่อง Boat Used Car นะครับ นี่นะครับ แต่ร้อนๆอย่างนี้ดูภาพสวยๆกันก่อนครับ นี่นะครับ71ครับผม Camry Hybrid ครับผมนี่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ ตามด้วย Vios ครับ เดี๋ยวได้เป็น Accord Hybrid นะฮะ คันนี้ตัว Hybrid หรือเปล่า เป็นตัวธรรมดาครับ เบอร์ 80 นะครับไฮบริดด้านนี้ครับเบอร์ 80 ก็ตัวธรรมดาอีกนะฮะ นี่ครับไฮบริดตัวนี้ครับเบอร์ 95 นะครับ 95 เป็นไฮบริดนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพมุมกว้างเลยครับผม นี่เห็นภาพหลากหลายเลยนะครับ วีออสก็มีมาสด้าก็มีนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาครับดูกัน ดูยาวเลยนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกคันนะ ให้ถ่ายให้ดูบางคันเฉยๆนะครับ ให้ดูทุกคันก็ต้องใช้เวลานานนะครับให้ดูคร่าวๆนั้นสามารถเข้าเว็บไซต์ประมูลรถ .com ที่ผมโพสต์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เข้ามาดูสนใจโทร 087-739-1900 โทรเข้ามาครับสอบถามรายละเอียดต่างๆครับผม เหมือนที่ผมบอกว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้ใช้จ่ายมาเท่าไหร่ครับคันนี้ ครับ ไม่มาประมูลก็มูลออนไลน์อยู่ที่บ้านอยู่ที่ออฟสำนักงานได้นะ ครับตอนนี้ ฮุนได อีเลเต้เบอร์118ครับเกรด A จากไทยวิเพ ครับต่อด้วยคันที่112 122คันนี้นะครับคันสุดท้ายเอาต่อด้วยกระบะริมกำแพงแดดร้อนๆเมื่อสักครู่นี้ นะครับนี่ครับฮุนไดมีอยู่2คันนะรุ่นนี้สตาเรียสีดำแล้วก็สีบอลเงิน เทาเงินนะครับ นี่ก่อนหน้าโฉมใหม่นะฮุนไดตัวนี้อีเลเต้ ด้านซ้ายเป็นสตาเรียแล้วนะอัปเกรดขึ้นมานะครับ โฟล์คคาราเวลดีเซลครับจากบัตเจ็ตสีขาวสวยเลยนะครับผม รถตู้สวยๆเลยนะมีอยู่3คันนะรุ่นนี้ คันที่สีเทาเงินทุกเวลา นะครับ เกรด B ซื้อได้นะคันที่117รถตู้คอมพิวเตอร์หนึ่งเดียวเครื่อง 3,000 ซื้อได้ครับ <coughs> รวมไปก็ตั้งถึง คาราเวล1คันครับนะครับ ด้านขวามือนิสสัน X-Trail Hybrid ครับรถบุคคลนะครับคันนี้ต้องไม่ต้องคุณแวตนะครับผม รุ่นนี้นะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ และได้เห็นไกลๆก็ภาพสวยเลยครับเหนือท้องฟ้าสีสวยเลย เห็นไหมครับโตโยต้ารีโวพรีรันเนอร์4ประตู เรียงต่อเนื่องเลยนะนี่สุดที่64เป็นฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็เป็นรีโวแล้วเป็นอีโวโฟ ไล่เรียงกันเลยนะครับนี่รถใหม่นะมาเมื่อวานนี้ สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับเรียงต่อเนื่องเลยนะครับ ตั้งแต่คันที่55เป็นต้นไปเลยนะครับรุ่นนี้ เข้ามาดูได้เลยนะเข้ามาดูได้ นะครับวันจันทร์ด้านซ้ายมือครับมาเจเต้หนึ่งเดียวนะครับมาเจเต้คันที่54เกียร์ออโต้จากซูมิโตโม่นะครับ มาเจเต้ครับสีขาวสวยเลยนะครับ ต่อด้วยฮะแคมเซวิกหน้าใหม่เบอร์3นะครับขอแยกเข้าใต้หลังคาหน่อยก่อนครับ แดดร้อนๆนะครับผม นี่นะครับ รถอเนกประสงค์เรียง ต่อปิดท้ายเรียงอะไรนะครับมีอยู่เกือบ10คันได้ เป็น MU-X เครื่อง 3,000 ครับ MU-X นี่ เบอร์49นะครับนี่โอ้ภาพสวยงดงามเลยตามด้วย Fortuner เบอร์44จากซูมิโตโม่นะครับผม เกรด A ด้วยนะครับแล้วต่อเบอร์39ครับเป็น Fortuner สีขาวสวยเลยครับเกรด A จากไทโอริกนะฮะ แล้วก็ MU-X จาก BSL เครื่อง 1,900 อันนี้ราคาที่ 600,000 ปลายๆได้นะ MU-X ตามด้วย Fortuner Leader จอดคู่กันเลย เบอร์24และเบอร์29นะครับผม Fortuner Leader สวยเลยครับผม นะครับให้ดูกันคร่าวๆนะครับ6 นาทีละตามด้วยแคมรี่เครื่อง 2000G เบอร์ 27 สีดำเกรด A โอ้สวยงามมากครับไม่ว่าเป็น Altis City Civic นะครับเรียงเลยนะครับผมรุ่นแต่ละบริษัทแต่ละยี่ห้อนะครับ นี่นะครับคันนี้หนู รถใหม่ทั้งหมดเลยนะ ยาริส5ประตูเกรด A เบอร์ 17 รถสวยจากไทยวีเพ นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆเลยนะครับ ฮุนไดสตาร์เรียหนึ่งคันครับจากไทยโอเล็ก สีเทาเงินเบอร์ 19ตามด้วยซี วิกเครื่อง 1,800 ตัว E และหนึ่งเดียวครับโตต้ารีโวล็อกโคเครื่อง 2.8 เกียร์ออโต้เกรด A จากไทยโอเล็กนะครับ ฟอร์ดเรนเจอร์เบอร์ 3 จาก BSL 4 ประตูเกียร์ออโต้เกรด A นะฮะ น้องสีฟ้าจากออติส จากไทยโอเล็กครับผม ด้านซ้ายมือเลเวลเซดิชั่น จาก BSL 1 คันเกรด A นะครับ ไล่ชมกันประมาณ8 นาทีได้นะครับเราตั้งใจขายทุกคัน ไล่ดูคลิปกันยาวๆเลยนะครับผมขอบพระคุณนะ ที่เข้ามาดูและช่วยแชร์กันนะครับกดถูกใจด้วยนะฮะขอบพระคุณนะครับ นี่นะครับ Reno First Edition Accord Hybrid จาก BS จากไทยโอลิกนะคันนี้เกรด A ไม่น้อยด้วยครับ เบอร์ 10 คันเดียวครับ รถไฟฟ้ารถ EV ดีพาวเบอร์ 10 ดีพาว EV ไม่น้อยเกรด A ครับแคมรี่ครับเกรด A ไฮบริดครับก่อนโฉมใหม่เบอร์ 15 นะครับ เข้ามาดูกันได้เลยนะครับผม ตั้งใจขายทุกคันนะให้ดูกันยาวๆนานๆหน่อย นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับของคลิปนี้ เวลไฟเบอร์ 25 นะเวลไฟ ตามด้วยเอาผ่าสองคันครับดำและขาวเบอร์ 30 แล้วก็เบอร์ 35ให้ดูเพียงเท่านี้นะ โอเคนะครับผม ทักแชทไปหาผมได้เลยครับอยากทราบราคาอยากรู้คันไหนเป็นพิเศษ เข้าสอบถามผมได้หรือเข้ามาที่โทรมาถามครับเจ้าที่ นะครับ 087-739-1900 ตาม ที่ผมโพสต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ครับเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับผม แล้ววันอาทิตย์นะครับติดต่อเฮียช้างนะ ว่าเข้าไปชม เข้ามาดูรถ นะครับวันอาทิตย์ โอเคครับ ให้ชมเพียงตรงนี้9 นาที ขอบพระคุณครับที่รับชมคลิปนี้ โอจุคาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ